สวัสดีครับ พบกับผมพาโตะนะครับ วันนี้อยู่ใน Game Mario Kart ภาค แปด Deluxe ครับ โอเคนะครับคลิปที่แล้วนี่เราพูดถึงการขับ สองร้อยซีซี เนาะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น สองร้อยซีซี โหมด ต่อแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมเป็น Black Black ชายกายแล้วกัน คลิปที่แล้วนี่ผมเก็บไป ครับเห็ดกับครับดอกไม้ไฟครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเรียงเรียงนี้ไปเลย สักสองครับนะครับ ก็เป็น StarCup แล้วกัน เทคนิคการเล่น สองร้อยซีซี ของด่าน StarCup อืมผมจะเล่นแบบไม่เปิด อ่า เสาอากาศด้วยนะ โอเคครับ ด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เอาจริงๆ ยาก มันจะยากตรงช่วงเครื่องบินครับ ถ้าเราเล่น สองร้อยซีซี เราพลาดจังหวะเดียวนี่ หน้าเราอาจจะแบบติดมุมได้ ดังนั้นก็ควรจะเลี่ยงดีกว่า โอเค ใครที่ปลดล็อก สองร้อยซีซี เหรียญทอง ไอ้ถ้วยทองครบนะครับ อย่างน้อยหนึ่งถ้วยทอง ไม่ต้องสามดาวก็ได้ ก็จะได้มาริโอ้ทองปลดล็อกไป ไม่ ไม่ ไม่ได้ อ่า เล่นต่อได้ นี่ อ้าว มาชนกูตัวนี้นะจ๊ะโอเค ตอนนี้สิบเหรียญแล้วครับ ขับอย่างเดียว พยายามเลี้ยวมุมมุมแคบไว้นะครับ อย่าเลี้ยวมุมกว้าง นี่ลงนี้เลย ตรงนี้ผมรัดตรงนี้เลย สองร้อยซีซี มันความเร็วมันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่หรอก มันรีเบิร์ดไปเลย อย่ากระโดดครับ อย่ากระโดด ถ้ากระโดดนี่เราจะเลี้ยวนี่ไม่ทัน ติดล้อขวาแล้วเชียว พลาดพลาด สองร้อยซีซี บางทีเราการที่กระโดดเป๊ะๆเกินไปก็ไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเลย เราต้องดูด่านนะครับ เดินทางนี้แป๊บกระโดดธรรมดาก็พอละ ไม่ใช่ดิ ปล่อยให้มันวิ่งธรรมดาก็พอ ไม่ต้องกระโดดเล่นท่า นี่กดลัดไปเลย ดี ไม่เก็ต อ้าว ไม่ได้ <laughs> ต้องไวเกิน อ่ะ อย่าโดด นี่แล้วก็วิ่ง ก็ปล่อยเลย นี่ปล่อย รถผมเบาไงมันจะปั๊ม ปั๊มพอดี จะพยายามเล่นให้ได้สามดาวนะครับ อย่างที่แล้วนี่ก็มีพลาดไปสองดาว แต่ว่าอย่างที่บอกอะ เคยบอกไว้ว่าโหมดสองซีซีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่าประมาทกับมัน แล้วก็อย่าไปหัวร้อนกับมันครับ เวลาเราโดนอะไร <laughs> แต่แน่นอนครับเกมนี้ใครเล่นแล้วหัวไม่ร้อนนี่ผมไม่เชื่อ เวลาโดนไอเทมเล่นงานเงี้ยบ่อยๆหัวร้อนแน่นอน ถ้าหัวร้อนจัดผมว่าแนะนำให้เบรก เบรกไปทำอย่างอื่นอ่ะแป๊บนึง สักห้านาทีก็ได้กลับเล่นใหม่ เพราะผมมีความเชื่อนะ ยิ่งเราหัวร้อนอ่ะ มันเหมือนจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราโดนเยอะขึ้น มันเป็นแม่เหล็กอ่ะ ผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้สึกงั้นจริงๆนะ นี่จริงนี่จริงน่าจะเกี่ยวกับสมาธิของเรามากกว่า พอเราหัวร้อนปุ๊บเราจะมีความอยากเอาชนะไง แล้วสมาธิเราก็จะไม่มี มันจะยิ่งทำให้เราหงุดหงิดขึ้นอีกอ่ะ ดังนั้นแบบ ถ้ารู้ตัวว่าหัวร้อนง่ายก็ควรจะเบรก นี่อยากกระโดดนะกระโดดที หลุดโค้งแน่นอนครับ โอ้โหนี่เอ่อนี่เสียเวลากี้ผมเหยียบ นี่กระโดดแล้วตรงมาเลย เมื่อกี้ผมเสียความเร็วพอเหรียญไปสิบ มาแล้วเว้ย ด้วย อือหือ มีแม่เหล็กดูดก้นเมื่อกี้ นี่กระโดดรัวๆได้ครับ เอามาทำไมเนี่ยระเบิด เฮ้ย เฮ้ยโดนด้วย อืม รู้ได้ไงว่าโดนไอเทมเหรอครับ ถ้าตัวละครเราดีใจอะหลังจากที่เราใช้ไอเทมแต่ว่าไอเทมที่เราวางไปมีคนเหยียบ อย่างเราวางกล้วยมาเงี้ยขับอยู่ดีจู่ๆตัวละครก็ดีใจเงี้ยแต่ว่ามีคนเหยียบกล้วยเราครับ บ้าไอ้โดนขโมยของ ไม่มีโล่กัน จำไว้ครับโค้งนี้อย่ากระโดดนะครับในสองร้อยสี่สิบ โดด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  ไวมากสองร้อยสี่สิบแป๊บเดียวครับจบเลย ไวจริงไวจัง อ่าด่านนี้ค่อนข้างหินนะครับ เห็นง่ายๆอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะด่านที่ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะคอมจะเก่ง เพราะคอมมันแบบมันเซตมาแบบเป๊ะมาก ต้องระวังครับ ผมจำว่าด่านนี้ผมเคยเล่นหลายรอบเลยกว่าจะสามดาว ประมาณสามรอบอะ อ้าวนี่นี่นี่เต่าแดงไม่โดน ผ่านสละเลือกทางเดียวมัน ไม่ได้ทั้งไอเทมไม่ได้ทั้งเหรียญเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่มีเหรียญเนี่ยตามไม่ทัน ไม่ไหวครับจะได้เลี้ยวได้ทัน ขอบฟ้า อะไรก็โดนขอบฟ้าแล้วอ่ะ โอ้โห นรกจริงเลย ผมกินไวครับเก็บเหรียญด้วยแหละ นี่ เอาสุดท้าย อืมลิงตามมาติดเลย คือพลาดไม่ได้ครับพลาดนี่โดนเสียบแน่นอน เบรกเบรกปล่อย เบรกปล่อย ไม่ได้ละอันนี้ร่วงแน่นอน พอผมเลี้ยวพลาดครับเห็นไหมพลาดนิดหน่อยไม่ได้เลย โซนิก ตาลิงไปคนละเส้นทางแล้ว โอ้ยรอดรอดรอด อืม ลิงโดนอิงกิ้งเกอร์เล่นงานร่วงที่สามเลย ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรนะ เออด่านนี้ก็ยากครับ ยากตรงนี้หมายความว่าที่บอกอะพลาดไม่ได้ โค้งแรกนี่หลุดโค้งกระจาย แต่ร้อยห้าสิบยังหลุดเลย ความยากของสนามนี้ก็คือมันเป็นหิมะครับนี่ขนาดรถรถผมมีอัตราเกาะถนนที่สูงนะก็ยัง หลุดโค้งได้ง่ายๆอ่ะ ดูดิ ไปเลยปล่อยกล้วยทำไมลิง เสร็จ ขโมยเหรียญเนี่ยเบรก ไม่น่ากันโอ้ย อัตราก่อนถนนเยอะก็ยังไหลขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชม ลงเครื่องไม่ทัน เฮ้ย ลืมไปไม่น่าโดดเลยได้อีกแล้ว เนี่ยผมถ้าเกิดว่าผมมีเหตุที่ผมไปตรงกลางแล้วสบาย ไม่มีเห็ดไง พักเอาอย่างเงี้ย โอ้ย ตายถ้าเป็นเกมสโนไอ้สโนว์บอร์ดนะ surfboard อย่างเงี้ย game over แล้วชนต้นไม้ ชนแน่นอน โอ้โหลิง ผมไม่มีไม่มี item โจมตีเลยดิ เดี๋ยววะ ปล่อย โอ้แม่ จาก ทันไหมทันไหม หมายถึงต่อฟ้าตามผมทันไหม เอาดิเอาดิเอาดิ ตามไม่ทันเว้ย โอ้ ตะกี้ถ้าเกิดผมโดนต่อฟ้าก่อนเข้าเส้นมีโอกาสสูงมากที่ผมจะไม่ได้ที่หนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยครับสับอันนี้ครับอะไรนะเดี๋ยวไปดูอีกทีก่อน อ๋อครับสตาร์ครับครับดาว รู้สึกว่าตกไปครั้งเดียวเอง สวยงามครับ แน่นอนครับหกสิบคะแนนก็ต้องสามดาว <laughs> ก่อนนะสองซีซีครับ เล่นให้ชิน เดี๋ยวผมจะเล่นสีน้ำเงินม่วงแล้วกัน อ่าต่อไปเป็นเล่นเล่น Special Cup แล้วกัน อันนี้ขอบอกว่าหินมาก แต่แรกนี่ ปกติ ร้อยห้าสิบซีซีก็หัวยากนะ เพราะว่า มันเป็นก้อนเมฆมันเป็นตะปุ่มตะป่ำทำให้รถมันเลี้ยวยาก อันนี้ก็ด่านที่สองก็เป็นแบบทะเลทรายอย่างเงี้ย มีแบบ ว่าผมว่ายากอ่ะ อีกสามก็ยาก เรนโบว์โรดนี่ก็ ล่วงเป็นว่าเล่น อันนี้ผมขอบอกเลยว่าผมเล่นประมาณสี่ถึงหกรอบจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ถึงจะได้สามดาวนะครับ ถือว่ายากมาก เรนโบว์โรดนี่ถนนมันเหมือนเอาน้ำมันมาเคลือบเลย นี่ขนาดเกาะถนนแบบสุดๆนะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีตัวที่เกาะถนนได้ดีกว่าชายไก่ก็คือเบบีนะแต่ผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าชายไก่มันเป๊ะกว่า ไปคุยครับเล่นไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรต่อให้ เบิร์ดน่าจะที่โหลแล้ว โดดโดดโดด โยชิ มาเลยต่อต่อลูกพ่อ มาทำไมจ้าระเบิด โอ้โห กำลังจะปาเลย อ่าระเบิดนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ การที่เราเอาระเบิดห้อยห้อยตูดอะถ้าเรา speed ไม่เร็วพอถ้ามีคนมาตีระเบิดเราอะ ตูมนะครับ <laughs> โดนทั้งเราโดนทั้งคนที่อยู่ใกล้ๆด้วย ไปทางซ้ายยังง่ายกว่า เอาเสียหลักเสียหลัก หลบได้ไหมเนี่ย โอเคผมหลบพยายามหลบสุดเลยละ ต่อฟ้าตามไม่ทันครับ ลาก่อนนะจ๊ะ เด็กเด็กบอย นี่ผมจะไม่โดดแล้วกันเพราะว่าโดดทีไรเลี้ยวตรงนี้ไม่ทันครับ ไม่ได้โดดมาเลยไม่ต้องโดด คือขับโง่ๆไม่ต้องเล่นท่าเอาง่ายๆ เล่นท่ามากไม่ได้มันจะเลย ต้องเล่นทางตรงครับเล่นท่าเนี่ย โอ้ต่อฟ้าอีกอันแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้โห หน้าเส้นด้วยนะ แต่ความความเร็วห่างไกลครับ โอ้ยเดี๋ยว กลับ เรียบร้อย ชุดฟ้านี่ล่อเต่าฟ้าเลยเนี่ย อ่าแบบนี้แหละ แบบนี้ก็ยากนะลองดู เลย โค้งที่ดีก็ไปโค้งเลนเลนขวาครับเลนนี้ยากต้องเบรก นี่ยากเห็นไหม เราต้องมาตรงนี้ครับจะดีกว่า ไอ้นี่มีเหรียญให้เก็บนะครับ แล้วก็ ขึ้นบนไม่ทันละ ถ้าอยากขึ้นบนน่าจะต้องไปอีกเลนหนึ่ง เนี่ยผมว่าร้อยห้าสิบมันยากเลยด่านเนี้ยตรงเนี้ยโค้งตรงเนี้ย ยอมยอมยอม โอ้ แง่ตรงนี้จะง่ายกว่า จะบุดเยอะเลย เบรก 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 โอ้โหนี่ขนาดผมเบรกนะเนี่ย โอเคเสียหลักเลย เมื่อไหร่คอมก็เสียหลักเหมือนกัน เบรก โอเค โอ้ยล่วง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  โอเคก็ถือว่าโอกาสดีนะ กลับด้านทัน รถไวมากนี่ผมว่าผมรีบลงพื้นดีกว่า โอเคเพื่อที่จะ ไม่นะ นี่เบบีตามมาแล้ว รอดอยู่รอดอยู่ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับสองร้อยซีซี ผมนี่เล่นนี่เหงื่อออกเต็มมือเลยครับเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็ไม่อยากจะพูดเลย ปกติก็ร้อยซีซีก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่าถนนมันยิ่งรอบหลังๆรอบสองอ่ะแผ่นดินไอ้ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมแผ่นดิน มันจะหักลงพื้นเงี้ย ยิ่งรอบสุดท้ายแบบทางวิ่งแทบไม่มีเลย แล้วสองร้อยซีซีนี่แบบไม่อยากคิดภาพ นี่เกิดไปครับไปไป โดดแล้วเนี่ยบอกว่าโค้งนี้ไม่ได้ น่าจะได้นะโอ้ยบ้าเฮ้ยดูอะไรเนี่ย ยาวเลยครับอันนี้ยาวเลย นี่เสาแดงว่ะ นะ เดี๋ยวบอกว่าโดนซับอีก เสียหลักเสียหลัก ที่หนึ่งไปไกลแล้วอ่ะ ไม่ไกลหรอก โอ้ยโดนอยู่นะ ว่าแล้วเชียวชะตากรรม ใช่เลย เลยบอกว่าให้วิ่งไปทางที่บอสวิ่งต่อย ถ้าวิ่งไปทางที่บอสจะไม่ต่อยมีโอกาสสูงที่โดนบอส ทุบหัวแบน อืมเบรกทัน ผมมีอะไรที่เป็นการต่อฟ้าอยู่ไม่กลัวครับตอนนี้ โอ้จะแค่ทิ้งอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ย อืมเต็มเต็ม โอ้ยกะไม่ถูก รอบสุดท้ายละ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ yes โหยิ่งบอยไวแฮะ เหลือแค่เรนโบว์โรสครับ ผมกล้าพูดเลยผมตกแน่ๆผมร่วงแน่ๆ ถ้าไม่โค้งที่โค้งที่สองอะผมมักจะร่วงแล้วก็โค้งสุดท้ายก่อนหน้าเส้นผมมักจะร่วงเหมือนกัน ผมไม่รู้คนอื่นเป็นกันหรือเปล่านะแต่ผมสองโค้งนี่แหละโค้งที่สองกับโค้ง รองสุดท้าย โค้งสุดท้ายอ่ะเออ ที่มันเป็นดิฟยาวๆนะแล้วก็ยังมีบูธอยู่ข้างๆอยากถนนลื่น นี่ นี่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  นี่แหละนี่แหละที่ผมบอก ขนาดเบรกยังแบบยังลื่นขนาดนี้อ่ะ มันกับน้ำทาน้ำแข็งใส่ไว้อ่ะอืม เพราะมันเป็น มันเป็นอะไรอะไรนะ anti-gravity ไงรถมันก็เลยลอยๆอ่ะมันยังมันไม่ การก่อถนนแบบเหมือนโดนหั่นไปครับ อืมไม่เป็นไร ใกล้กระโดดแล้ว เบรกอืมเกือบร่วง โหใครได้กระสุนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลาดไม่ได้เลยครับ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นทางลัดเหมือนกันนะเอาจริง แต่ผมหักหน้ารถไม่ทัน โอเครอบสุดท้ายครับ โอ้ยไม่ได้นี่แหละโค้งนี่แหละผมชอบหลุด มีเสียงดาว ไวจังเลยว่าของเอ้ย โอเคไม่ได้ละเก็บแน่นอน เรียบร้อยครับ สามดาว เรนโบว์โรส โอ้ย เล่นเอาเครียดเลย เคฟสเปเชียลครับ สามดาวเรียบร้อยครับ เต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว ตุ้ม โอเคครับผู้ชมสำหรับ Mario Kart ทริคเล่น สองร้อยซีซี คลิปนี้ ขอปิดคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นครับที่เหลือแถวข้างบนต่อครับ จะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีก็สวัสดีครับ โอ้โห ฉากจบเฉยเลย